เหมือนเดิมลืมเอาแสงสีขึ้นนะพี่น้อง แล้วขึ้นแล้วจ้า แล้วจ้า สวัสดีค่ะ เอาทำไมหน้าจอเมย์คือมืดแท้ เดี๋ยวเมย์เปิดให้เห็นคอมเมนต์ก่อนนะคะ ข้อความทั้งหมดเออปึ๊บ สวัสดียามเย็นค่ะ ท้องทุ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เมย์ก็เอาสวัสดีใจ มืดไหมใจ <laughs> วันนี้ชาร์จแบตยังไงมันก็ไม่เข้านะ ตอนนี้นกปากทางวันนี้วันนี้มันมาตอนเช้าแล้วตอนตอนนี้เขาบอกมันจะไม่มาเนาะก็ไม่แน่บางทีมันก็กลับมาตอนค่ำๆว่าอย่างนั้นนะคะทุกคน มืดค่ะ อ้าวจริงเหรอใจทำไงวะเนี่ย แบตน้อยนั่นเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปข้างในดูก่อนมันจะตก